ว่าห้าร้อยตัวสิบตัวเท่าไหร่หมื่นสอง ใช่ไหมร้อยตัวแสนสองใช่ไหมมันห้าแสนกว่า ห้าแสนกว่าแต่ถ้าเป็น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 เสื้อเนี่ย หนึ่ง สิบตัวสิบตัวสามร้อย สิบตัวสามพัน ร้อยตัวสามหมื่น พันตัวสามแสน เสื้อแพงกว่านะเสื้อได้เยอะกว่านะเสื้อเราเกือบสี่พันตัวนะล้านกว่านะ เสื้อได้เยอะกว่านะ คงบัญชีเดียวแหละครับ บัญชีที่ผมให้ไปนะบัญชีบุญนะที่คุณเติมกันทุกตลอดอ่ะ เนี่ย เนี่ยพี่พี่ณชาเนี่ยมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผม เดี๋ยวรอผมรอรอพี่ท็อปแล้วก่อนรอพี่ท็อปก่อน ผมต้องมีส่วนอยู่แล้วนะใครจะจองจะอะไรผมต้องต้องดูแลให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่าแม่แม่เนี่ยอยู่ในนี้เยอะบางคนอาจจะ ไปไม่ถึงเข้าไม่ถึงมาเดี๋ยวผมดูให้ ใจเย็นๆคุณกุ้งซ่าใจเย็นๆอย่าพึ่งใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น น่ะพี่ตรงนี้ก็หนึ่งตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าใจเย็นๆใจเย็นห้ามาไม่พอละ ก็บอกหลังวันที่ ยี่สิบเปิดจองอืม ตามข้อตามข้อตามข้อผมแค่พูดให้ฟังเฉยผมบอกราคาได้เพราะว่าทุกคน happy นะเพราะว่าเงินทุกบาททุกตังค์เหมือนที่บอกนะครับที่ได้ไปก็เอาไปทำบุญไม่มีอะไร ใครจะ ทำไมพวกผมไม่กลัวเรื่องเรื่องใครจะตรวจสอบไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยเพราะว่า สิ่งที่ที่ทำอยู่มันยังเห็นเราไม่ได้ไปตรวจสอบได้เลย ไปตรวจสอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นบ้านสุขสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นความเป็นศรัทธา ที่พี่ท็อปดูแลอยู่นะครับไปดูได้เลยนะครับดูดีกินดีจองหนึ่งตัวได้ครับเดี๋ยวดูให้ คือเราบอกแล้วว่าทำมาแล้วแต่อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจสัตว์หน้าขนเราไว้ใจไม่ได้ คุณไม่ได้เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่ตอนตอนโตอย่าไปเดาใจ แม้แต่เป็นนายเองผมยังบอกพี่พรว่าระวังเขาด้วยแล้วกันนะครับเขาอาจจะมีบางอารมณ์ที่เขา เขาฉุนเฉียวก็มีนะเขามีแต่ถามว่า เขางับไหม เขามีบ้างแต่เขาไม่ไม่งับไม่งับเหมือนก็ จะบอกว่ารำคาญประมาณนั้นแต่บอกว่ารำคาญ อันนี้ผมพูดได้นะทุกคนทุกคนเข้าใจเข้าใจนะไม่ใช่ว่าเออเป็นนายจะกัดคนมาห้ามผมพูดไม่ได้นะ ได้พี่นิ่มเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้นะ ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นนายจะกัดคนกัดนี้ห้ามผมพูดไม่ได้นะอันนี้เราต้องพูดกันเพราะว่า สัญชาตญาณของเขาอะไรที่เขาไม่พอใจอะไรที่เขาไม่ชอบเขาต้องมีแต่เขาต้องอย่าลืมในความเป็น เป็นเป็น สุนัขจรเป็นคนที่เป็นหมาที่ทุกคนรักความฉลาด ธรรมชาติเขามีทุกคนอย่างแม่นุชเขาโดนไปเขายังไม่โกรธเลย เขาไม่โกรธผมก็เป็นห่วงนะผมก็เป็นห่วงผมก็โทรถามตลอดเขาบอกไม่เป็นไร นึกว่าเป็นนายปัดนะโอเคพี่ท็อปดุพี่ท็อปกลับไปดุไอ้โอ้สอนเขาใหญ่เขาก็มองทำตาปิดๆ ผมพยายามสังเกตเวลาคนเยอะๆผมจะสังเกตเขาว่า เขาจะมองแบบไหนพี่ท็อปเริ่มพี่ท็อปรู้รู้ออกนะว่าเป็นไง สบอารมณ์ไม่สบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย อืม <coughs> อืมต้องครับ ใช่ต้องปามแล้วต้องปาม ใช่ แต่จริงนะ สองสองไม่เคย ชมาไม่เคย แต่เป็นนายเนี่ยเขาเป็นหมาที่เราเป็นสุนัขที่เราไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงตั้งแต่เล็ก อาจจะมี พฤติกรรมที่ที่ ที่เหนือความคาดคาดหมายได้นะเราเลยต้องต้องระวัง ในตอนเขาพูดบางทีเขาเจ็บเขาโมโหเขาก็มีเห็นมามองมางับมาอะไรบ้างแต่เรา เราคิดว่า ถ้าดุเขาจะฟัง ถ้าดุเขาจะฟัง <laughs> เดี๋ยวที่ยี่สิบได้เจอเขาแน่นอนสิบสี่ก็เจอยี่สิบก็เจอแต่สิบสี่จะได้เจอแบบ ไม่เต็มที่นะไม่เหมือนวันที่ยี่ วันที่ยี่สิบนะยี่สิบจะได้เจอเต็มที่ไงนะ เสื้อน้องจะทำอีกไหมเสื้อน้องนี่อาจจะเปลี่ยนรุ่นเดี๋ยวดูก่อนขอเพื่อตุ๊กตาให้ผ่านก่อน ทีละอย่าง พวกนี้มันมีต้นทุนกำไรมันไม่เยอะที่เขาเขาไม่อยากมามาเที่ยวเข็นกับแม่แม่ไม่อยากแบบ ทำต้นทุนมาเกินครึ่งแล้วก็ต้องเอาเราก็ต้องเอาเท่าตัวที่เขาเขาไม่อยากเป็นอย่างนั้น เขาสงสารเขาไม่อยากคิดว่าโอ้เขารักเขาอยากได้แต่เขาต้องมาเสียเงินเยอะๆที่เขาก็คิดแบบนี้นะ หนึ่งสองเก้าเก้าคุณผู้ไก่หนึ่งสองเก้าเก้านะคร่าวๆนะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงยาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อเชื่อผมมากผมเอาวันที่ผมพูดเพราะว่า พี่ท็อปพูดออกมาแล้วพี่ท็อปพูดมาแล้วสิบสองใบแดงแต่ หนึ่งสองเก้าเก้ามันเลขดีหน่อยนะ เพราะว่าต้นทุนมาเกือบแปดแล้วนะแปดใบแดงแล้วนะ ก็เข้าโครงการประมาณห้าใบแดงประมาณนั้น เดี๋ยววันหลังวันที่ยี่สิบเปิดจองปุ๊บผมอยากให้วันแรกจบที่ห้าร้อยเลย แล้วแม่ช่วยกันแล้วกันช่วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีการโปรโมทอยากให้จบที่ห้าร้อยแล้วใครจะห้าร้อยหนึ่งห้าร้อยสองห้าร้อยสามก็แล้วแต่ สวัสดีครับ งานสุนัขที่แม็กถึงอีกแล้วเหรอ มีอีกแล้วเหรองานสุนัข ไม่รู้เขาจะเชิญหรือเปล่าต้องดูก่อน จะดูก่อนเดือนหน้าครับจะจะเชิญหรือเปล่าถ้าเขาเชิญเราก็ไปถ้าไม่เชิญเราก็ไม่ไป รอเขาจะรอเขาก่อนเขาเชิญไหม ได้ครับรอบที่แล้วเจอน้อง ทำงานนี้อ๋อดีใจด้วยครับ น่าจะเป็นไม่ไร น่าจะไม่ไรแล้วล่ะ โอ้โหแป๊บเดียวหนึ่งแสนใจแล้วขอบคุณมากครับ ใจเย็นๆคุณบีบี แป๊บนึง <coughs> อืมเสียงเขาดังของเขาอยู่แล้วสิ เขาไม่ค่อยได้เจอคนเหมือนเมื่อก่อนเนาะถ้าเจอคนเหมือนเมื่อก่อนเขาจะเป็นแบบ อารมณ์แบบเดินเข้าหาคนเดี๋ยวนี้เขาเดินหลบคนเขาไม่ค่อยได้เจอคนแบบ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเดินเข้าหาคนตลอด เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยได้เจอ เขาอยู่ต่อสิ ทำเลยครับทำไปไปเลย โอเค ดีใจด้วยครับใช่ครับ อืม เราไม่อยากไป ให้เขาไปเครียดบางทีเขาไปเข้าโรงเรียนฝึกอาจจะเครียดได้ อยากให้เขาเป็นหมาเหมือนเดิมหมาร่าเริงไม่ต้องฉลาดมากไม่ต้องไป ทำอะไรเหนือความคาดหมายเหมือนคนแค่เขา แค่เขาจำพวกเราได้แค่เขาเดินมาหาเราเดินมา คุณคุณคุณ อะไรพักผ่อนได้เลยครับให้เขาจำพวกเราได้เดินมาหาเรามาเล่นกับเรามานอนมานอนให้เราจับนอนให้เราลูบหลังลูบท้องจับคำก็พอแล้วครับขอแค่นั้นพอแล้ว ขอแค่นั้นพอแล้วเป็นไงไม่ต้องฉลาดถึงขนาด เหมือนชบาชบาฉลาดมากชบาเป็นสุนัขที่ฉลาดมาก นะผมอยากให้ฉลาดแบบแบบความน่ารักของเขาก็คือเรารักในความน่ารักเราไม่ได้รักในความฉลาดนะแค่ แค่เขา เขารู้ว่าเขาจะต้องหาใครที่ช่วยเขาได้แค่นั้นเอง เขาเลือกพี่ท็อปไงที่ช่วยเขาได้รักษาเขาได้ นั่นแค่นั้นเอง ครับผมสา ใช่ครับ ก็บอกนะครับผมเห็นเขาวิ่งผมก็บอกโอ้โหตัวนี้วิ่งเท่ไหม วิ่งเงยหน้าเหมือนม้าเหมือนม้าย่องเหมือนม้าเหมือนม้าเขาเรียกม้าสง่า นะม้าลีลานะ พี่ยอดไม่จัดเพลงนะจะเอาใจพี่ยอดแท้โอ้โหใจเย็นครับ <laughs> แต่เขาเขาอยู่ด้วยกันนะเขาเดินด้วยกันนะเขามีความสุขนะ วิ่งน่าเชื่อ ผมไม่รู้ว่าผมไป เหมือนเราพอเราได้ดูแลเขาเนี่ย พอเห็นเวลาเขาเขาตกใจเขามันทำให้เราแบบรีบเข้าไปดูแลมันมันเป็นไป โดยอัตโนมัติ ใช่แต่วันนี้ผมเห็นผมดูในร้านขายของที่ ดูใน ตอตอน ค่าแบงค์ไปให้เจ้านายค่าแบงค์ไม่ให้ผมซื้อขายแสนหน่อย นั่นคือเขาความฉลาดของเขานะความฉลาดของเขา ทำให้คนหลงรักเขา เขาฉลาดแค่นั้นเองไม่เห่าใครเป็นมิตรกับทุกคนนั่นคือความน่ารักของเขาไม่ต้องอะไรเลยแค่นั้นพอแล้ว ดังนั้นแค่นั้นแหละพอแล้วไม่ต้องไปฉลาดไม่ต้องไปดมไม่ต้องไป ไปเอ่อช่วยชีวิตคนมากมายแค่นั้นพอแล้วแค่นั้นพอแล้ว แค่นี้พอแล้วครับ แค่ไม่กัดคนแค่เป็นมิตรกับคน แล้วก็ เป็นศัตรูกับคนที่มาคิดร้ายเจ้านายแค่นั้นพอแล้วครับ นี่แค่นี้พอแล้วไม่ต้องเกินหมา เหมือนเป็นนายตอนนี้อาจจะหึงหวงพ่อเขาหน่อยๆนะแต่เราบอกหวงไม่ได้พ่อเป็นคนของประชาชน นะครับเขาจะสอนตลอด พ่อเป็นคนของประชาชนจะมาหวงไม่ได้ ใครเข้าใกล้พ่อคุณจะมาหวงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เลยบอกว่า <coughs> ถ้าเอาเขาไปฝึกเนี่ย มันก็ต้องอยู่ในกระบวนการขั้นตอนการฝึก ออกมาอาจจะฉลาดถูกใจเราแต่ไม่รู้ว่าถูกใจเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง เอาเป็นแบบนี้เหมือนเรื่องทุกคนบอกให้ผมไปตัดเมื่อก่อนผมไปตัดหนวดตัดนู่นนี่นะเขาตัดมาแล้วเขาไม่มีเสน่ห์เลย ไม่มีเสน่ห์เลยเป็นนะไม่มีเสน่ห์เลยไปตัดขนตัดนู่นตัดไปครั้งหนึ่ง ไม่มีเสน่ห์เลยนะครับก็เลยไม่ตัดแล้วต่อไปนี้จะไม่ตัดแต่ตัดครั้งนั้นดีอย่างหนึ่งที่พี่พัดเขาเขาเขาพาไปตัดเพราะว่า เจอเห็บเจอเห็บเจอหมัดโอเค อันนั้นคือเราเราเราตรวจสอบโอเคแต่พี่ท็อปบอกครั้งเดียวจะไม่ตัดแล้วไม่เอาแล้ว คือไม่มีเสน่ห์เลย ผม ไปเดินพรมแดงอ่ะพี่ท็อปบอกว่าใส่ทักซิโดใส่นู่นใส่นี่คนส่งนู่นส่งนี่ไม่ให้ใส่ ใจผมนะใจผมเองอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะ คือจะชอบไม่ชอบแล้วแต่แล้วแต่นะ ใส่แค่ ตัวตัวอะไรนะ สายคล้องคอที่เป็นสีดำ เท่แล้ว ไม่ต้องไปใส่ชุดอะไรเลย เท่แล้วเป็นนายไม่ต้องใส่โอบิเท่มาก เขาเดินของเขากลายเป็นงั้นเขาเท่เลยเขาดูบึกบึนไม่ต้องไปใส่ชุดไม่ต้องไป ใช่สายรัดอกไม่ต้องไปแต่งตัวไม่ต้องไปใส่ทักซิโดไม่ต้องไปใส่เสื้อ เอ่อสีอะไรแล้วแต่ไม่ต้อง มันดู ดู จากแต่สายตาผมนะผมเองอันนี้ความคิดผมเองใครจะว่าก็ว่าผมผมว่ามีไม่ไม่ ผมว่าใส่สายรัดอกหล่อแล้วหล่อที่สุดนะไม่ต้องไปใส่ทักซิโดไม่ต้องเนี่ย ขนเขาอาจจะดูงอกงอกอาจจะดูนะแต่เขาอย่าลืมเขาเป็นหมาเซอร์นะ เขาเป็นหมาเซอร์เขาเป็นหมาเท่ ไม่หล่อแต่เท่ อ่า ไม่แต่แต่แต่ในสายตาผมนะใส่เสื้อไม่หล่อแต่เสื้อไม่ได้ สไตล์เขาต้องไม่ใส่เสื้อ แต่นะเออคุณไม่เอาคุณจงจะไม่เอาเลยเอาเดิมดิบๆเนี่ยแหละไม่ต้องใส่อะไรเลยเนี่ยใส่สายรัดคอแบบ เหมือนสุนัขตำรวจเท่ๆเลยเขาเป็นหมาแบบเท่ๆเลยเซอร์ๆเลย พอละ อืม เพราะตอนเขาวิ่งเขาใส่ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวรัดหน้าอกเก่าๆอันนึงเนี่ยเขาก็เท่ เขาใส่สีส้มเขาก็เท่แต่พอเริ่มใส่เสื้อใส่อะไรผม ผมดูแล้ว ไม่เท่อะผมว่าไม่ชอบชอบดิบๆอะไรอย่างนั้นอะดิบๆนะเท่เท่ ขอโทษนะที่แม่แม่ส่งมาให้นะแต่แต่ผมคิดว่าสายรัดอกมันเท่นะสายรัดอกสีดำที่ส่งมาเนี่ยล่าสุดนะเท่นะเท่มากผมดูแล้วโอ้โหดูเขาเซอร์ๆดูเท่ดิ มันมันแล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบผมนะว่าแต่งานคุณแต่พบผมผมว่า เป็นนายยังไม่ยังไม่สุด ถ้าเป็นนายไม่ใส่อะไรเลยใส่แต่สายรัดหน้าอกอย่างเดียวมันจะดูสวยกว่าจะดูเท่ ไม่กล้าผมไม่เคยผมไม่พูดผมไม่ได้ยุ่งอะผมพูดให้ฟังเฉยๆผมพูดให้ฟังเฉยๆเพราะว่าใส่อะไรแล้วแต่พี่พรก็จะถามลูกพี่ตลอดว่าใส่ไหมไม่ใส่ไหม